สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยมาเจาะหลังเกมศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับในนัดที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทย สามารถเอาชนะเมียนมาได้นะครับทำให้ทัพช้างศึกเก็บ 6 แต้มเต็มในชิงแชมป์อาเซียนทั้ง 2 นัดนะครับเป็นอีกหนึ่งนัดที่ทัพช้างศึกโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับโชว์เหนือใส่นักเตะเมียนมานะครับแล้วก็เก็บ 6 แต้มเต็มนะครับ line up ที่มาโน่โพกิ้งจัดลงมาบอกเลยว่าถูกใจแฟนฟุตบอลชาวไทยจริงๆ ถูกใจผมอย่างมากนะครับระบบการเล่น 4-4-2 ประตูเนี่ยฉัตรชัยบุตรพรหมแบ็กซ้ายพี่อุ้มธีรทรแบ็กขวานฤบดินทร์คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นมานูเอลทอมจับคู่กับกฤษดากาแมนนะครับตรงกลางเนี่ยระบบกลาง 4 คนเนี่ยมีพิธิวัฒน์ตัดเกมพี่ตังสารัตน์ธนวัฒน์แล้วก็มีพี่เจชนาธิปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่หน้าเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากับ สุประชัยใจเด็ดนะครับเรียกได้ว่าเป็น line up ของทัพช้างศึกที่ดีที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับมีนักเตะจากยุโรปมีนักเตะจากเจลีกนะครับเล่นได้ชัดว่าเกมรุกของทีมชาติไทยพอมีพี่เจชนาธิปมีพี่อุ้มธีรทรมีธนวัฒน์มาเล่นร่วมกันเนี่ยต้องบอกว่าดูดีขึ้นกว่าเกมแรกเยอะมาก speed บอลไวขึ้นแล้วก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเกมนี้คมกริบเลยนะครับทีมชาติไทยมีเกมรุกที่หลากหลายจริงๆในนัดนี้นะครับเรียกได้ว่าบอลเนี่ยคนละคลาสกับเมียนมามาเล่นเกมนี้เนี่ยโอ้โหเป็น dirty football สุดๆนะครับเข้าหนักมีแถมตลอดคือเขาสู้ไม่ได้อะเขาเล่นนอกเกมตลอดดูแล้วหงุดหงิดอย่างมากแล้วก็ล้มแล้วก็นอนผู้ตัดสินก็เป่าเกมหยุดมากๆมันทำให้เกมนี้เนี่ยมันขัดตลอดนะครับแต่ต้องชมในเรื่องของสมาธินักฟุตบอลไทยครับอยู่ในเกมตลอดไม่มีไปตอบโต้จะเล่นหนักมาเท่าไหร่เราก็เล่นฟุตบอลต่อเนื่องเราไม่ได้ไปตอบโต้เลยเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากนะครับเกมนี้ต้องยอมรับการได้พี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีรทรน้องการธนวัฒน์มาเนี่ยมันทำให้ทัพช้างศึก smooth นะครับเวลาบอลอยู่ที่เท้าของนักเตะเหล่านี้มันสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆนะครับพี่อุ้มธีรทรเปิดบอลแต่ละทีโคตรแม่นเล่นโคตรเหนือเล่นโคตรเก่านะครับนักเตะเมียนมาจะมาจิตวิทยาใส่เจอพี่อุ้มบอกหุบปากเข้าไปถ้าใครดูนะโอ้โหเหนือจริงๆแล้วก็เปิดบอลแม่นมากๆนะครับพี่อุ้มเล่นเนียนจริงๆในตำแหน่งแบ็กซ้ายเรียกว่าในอาเซียนเนี่ยฝีเท้าของพี่อุ้มเขาสบายๆเลยนะครับพี่เจชนาธิปสงกระสินต้องพูดถึงเขากันหน่อยโอ้โหฟอร์มสุดยอดอย่างมาก สร้างสรรค์เกมได้เป็นอย่างดีนะครับความสามารถเฉพาะตัวเหลือๆครับนักเตะเมียนมาเอาไม่อยู่เตะแล้วก็เตะไม่อยู่แล้วผูบอลเร็วมากแล้วก็จังหวะบอลจ่ายสวยหลายๆลูกนะครับเสียดายลูกยิงลูกชิปลูกนั้นลูกเดียวแต่โดยรวมฟอร์มของพี่เจชนาธิปดูดีนะครับก่อนมาโนโพกิ้งจะออกไปพักให้ไปพักผมเห็นด้วยนะที่ถอดพี่เจไปพักเพราะว่าถ้าเกิดเล่นต่อไปเนี่ยนักเตะเมียนมาอาจจะเล่นคนแล้วนะครับไม่เล่นบอลแต่พี่เจโดยรวมแล้วโหสร้างมิติใหม่ให้กับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรโหนักเตะคนนี้ชื่นชอบมาก timing การเล่นฟุตบอลการหาช่องการจ่ายบอลดูดีหมดนะครับเรียกได้ว่าเป็น 3-4 คนที่ยกระดับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีขณะที่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานี่ครับศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยอย่างแท้จริงทำให้เขาเนี่ย ก้าวเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของชิงแชมป์อาเซียนเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดความคมมีเต็มที่นะครับนี่ครับพี่มุ้ยธีรศิลป์ยังคงเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยส่วนนักเตะหลายๆคนก็ฟอร์มการเล่นมาตรฐานนะครับดูดีกว่าเกมแรกเยอะมากๆสปีดบอลดีขึ้นเกมรุกมีหลากหลายขึ้นแต่ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองไปหน่อยนะครับแต่เกมนี้ทัพช้างศึกก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับต้องแก้คือการจ่ายบอลที่ผมมองว่าต้องชัวร์กว่านี้นะครับต้องแม่นยำกว่านี้เพราะเราก็เกือบจะเสียประตูหลายครั้งนะครับจากการที่บิวอัพจ่ายบอลพลาดแต่เมียนมาบางทีเขาก็ไม่คมด้วยซึ่งเราต้องลดข้อผิดพลาดตรงนี้เวลาไปเจอทีมอย่างฟิลิปปินส์และสิงคโปร์นะครับแต่โดยรวมแล้วทีมชาติไทยมีทิศทางที่ดีขึ้นก็ชื่นชมทั้งมาโน่ โพลกิ้งและก็นักเตะทุกคนนะครับที่ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่อย่างเต็มที่แล้วก็เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับ2เกมหลังจากนี้เจอฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ผมว่าถ้ายังคงรักษามาตรฐานที่ดีได้และให้นักเตะที่มาจากเจลีกจากยุโรปแล้วก็นักเตะจากไทยลีกได้มีเวลาปรับจูนกันเรื่อยๆผมว่าทีมชาติไทยจะดูดีขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับคิดเห็นยังไงในเกมนี้สำหรับทีมชาติไทยที่เอาชนะเมียนมาลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับใน channel ต้องซุยและที่สำคัญนะครับฝากช่วยกันกด Subscribe กันด้วยคลิปนี้มาแบบสั้นๆก่อนเพราะว่าผมเข้ารายการต่อในหลายๆรายการนะครับฝากด้วยนะเพื่อนๆลองคอมเมนต์เข้ามากันพอใจและมองว่าทีมชาติไทยคนไหนเล่นดีควรเป็น Man of the Match ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและเกมหน้าเจอกับฟิลิปปินส์ก็หวังว่าจะเก็บ3แต้มได้อีก1นัดแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ